สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องBunggot channel กันเป็นอีกครั้งกันแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูร้านบังคัต เอ้ยบังคัตซันจิมชานาบินนะครับผม ร้านนี้จะขายทั้งน้ำเย็นๆแล้วก็ทั้งขายขนมนะครับ ผมและขายของเสริมนะครับ แล้วก็ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูนะครับว่าร้านนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ผมไปกันเลย ส่วนนี้นะครับคือขนมรังผึ้งนะครับ อันนี้เป็นชิ้นเล็กนะครับ เป็นชิ้นเล็ก3ชิ้น20นะครับ อันนี้คือพ่อค้านะครับ คือตาของผมเองครับ แล้วก็ชิ้นเดียวกี่บาทนะ
ชิ้นละ7 บาทชิ้นเดียว7 บาท
ชิ้นเดียว7 บาทครับ ชิ้นเดียว7 บาท
3 ชิ้น 20
ชิ้นใหญ่มีไหมนะ
ชิ้นใหญ่ไม่มีตอนนี้
ชิ้นใหญ่ไม่มีแล้ว มีแค่ชิ้นเล็กนะครับ3ชิ้น20นะครับ วันนี้ชิ้นใหญ่ขายหมดแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันที่ น้ำกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล้วยทอดนะครับผมกล้วยทอด7ชิ้น10 บาทนะครับ ก็คือถุงหนึ่งนั่นแหละครับผม นี่ครับเป็นกล้วยทอดเป็นของขายเสริมที่ผมบอกนั่นแหละครับผม นี่ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แบบปลอกแล้วกับสับปะรดนะครับผมใช่ไหมครับจาวิน
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวไปดูมุมน้ำกันเลยว่าเป็นยังไงกันนะครับผม โอเคครับนี่คือมุมของน้ำนะครับ จะมีเครื่องที่ชงต่างๆนะครับผม แต่ตอนนี้ของอาจจะดูโล่งไปหน่อยนะครับ พอดีผมมาตอนเย็นนะครับผม <laughs> นะครับ นี่มันจะมีแบบว่าที่ชงนี่คือที่ตักน้ำร้อนอะไรอย่างนี้แหละนะครับผม โอเคครับ ต่อจากนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านชมบรรยากาศของร้านต่อนะครับอ๋อขอบคุณนะครับท่านผู้ชมพอดีผมลืมไปที่หนึ่งนะครับ ก็คือที่ ขายเสริมอีกที่นึงนะครับ ผมจะให้ไปดูเลยนะครับ ผมไปกันเลย นี่ครับตรงนี้จะเป็นขายกล้วยสับปะรดมะพร้าวนะครับ ขายรวมกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ขายเสริมอีกที่หนึ่งนะครับ ผมนี่โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศต่อได้เลยนะครับผม โอเคครับ เอ้ย โอเคครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมและอย่างที่จากท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศสวยๆจากร้าน Bunggotซันจิมชาจาวินนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe กันเยอะๆกันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ